นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับเสือคั่วเพี้ยครับเรื่องกันได้นี่ครับซอยจุพร้อมนิดหน่อยครับผมพร้อมยัง
พร้อมครับ
ข้าวหมดไหมเมนูนี้
หมดครับ
เอาลุย
ครับ
นะครับอ่ะบีม
ปั้นข้าวเหนียวรอแล้วครับจ่า
นี่ครับ คนที่อยากกินเมื่อวานครับ <laughs> ใช่ไหม
ใช่ครับ
เอา เข้า มา นี่ครับพื้นที่มันหน่อยขยับไปอีกขยับตีวงกันก่อนขยับไป นี่ มาครับแม่กินน้ำกันนะครับแซ่บๆครับ โบราณ กินข้าวเด้อ นี่ครับแซ่บๆครับ เป็นยังไง
ผมมันแหลมครับ
ได้บ่ เมนูนี้ มาเด้อเดี๋ยวคั่วเพี้ย นี่ครับ ขออนุญาตพูดว่ากินดิบเด้อครับผมอดบ่ได้ ทำไมอ้วน นะ ข้าว โอ้ เอานี้ก่อน
อืม
เป็นยังไง
ขมกำลังอร่อยครับ อร่อยครับ
สมอยากปะฮะ ลองไหม เดี๋ยว เอามา นี่ครับให้กินทุกคนครับบางคนกับน้องเขาเว้นเนี่ยเขาเอิ้นมากิน เดี๋ยวเสียใจ กินแซ่บๆเหมือนกันครับผม เป็นไงบีม อ้าวนี่บีมเหรอ <laughs> เป็นยังไง ฮะ สมอยากวะ
ผมอยากครับ
นี่ครับหนึ่งเขาแต่เช้าครับผม เป็นไงนี่ครับมือกล้องครับวันนี้ไม่ต้องห่วงมือกล้องครับเรา ใช้มือกล้องที่ บ่กินเนื้อครับ ไม่ต้องห่วงครับ เป็นไงราม
อร่อยครับ แซ่บครับ
เสียงสองเลย
แซ่บ
<laughs> มีเสียงสองด้วย
ใช่ครับ
นี่ครับโยกกินกันง่ายๆนะครับไม่ต้องดราม่านะครับบางคนแบบ อยากให้คอมเมนต์แบบสร้างสรรค์ครับ เอาไม่มีแค่นี้ บางคนก็ว่าโอ้น้องๆอิ่มบ่เขากินตามที่เขามีใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวหมดนี่ว่า ไปกินข้าวหลวงต่อใช่ไหม
ครับ
เป็นไงอ้วนหมวกกันน็อก
ครับ
กินได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
บังคับมากินไหมเนี่ย ชอบเลย ไอ้นั่นไปไหนหมดวะเอาแว่นกู ไม่อยู่อ่ะ หรือเข้าถ้ำ
ครับ
ไอ้แว่นกรุงเทพ
เดี๋ยวประกาศนะ
ไอ้ตัดแว่นอ่ะ โอ้ขออยากกินเนื้อกันนะครับผมเนี่ย ขาดบ่ได้ครับ เขาซอยเจ้าเขาซอยจุ ใช่ไหม
ซอยเจ้า เจ้าอะไร
รู้จักไหม เขาซอยเจ้า เฮาซอยจุ มาเด้อครับ กินข้าวแซ่บๆ กันครับผม ได้บรรยากาศครับผม อาจจะเป็นเมนูเดิมๆ ครับ แต่ว่าน้องๆ เนี่ยอยากกิน เอ้า จ่าครับ ชุดผมยังไม่ได้กินเสือคั่วเพี้ยนะครับ ยังไม่กินก้อยครับ จัดให้ครับผม ตามคำขอ เป็นคำขู่ด้วยครับ คำขอนะครับ ผมก็เป็นคนมักกินเนื้ออยู่แล้วครับ ก็กินแซ่บๆ นำกันครับ สบายสบาย ข้าวไม่พอเมนูเนี้ย ข้าวหมดก่อนใช่ไหม
เนื้อเยอะ
เนื้อเยอะจัด คุ้มค่าไหม สะใจไหมเนี่ย
ใจครับ
สะใจ สะจุ ครับ อีกคำหนึ่งนะครับเนี่ย อ๋อ โอ้ นี่คำใหญ่ๆ ครับ ขออนุญาตนะครับเนี่ย เย้ครับ ขออนุญาตกินข้าวกันครับ